สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัยโพธิ ชาแนล นางรำบ้านห้วยน้ำเที่ยงก็เริ่มมาแล้วนะคะเนาะ นี่นะคะ แม่แม่ นี่นะคะ แม่แม่เพื่อนก็มาแล้ว แม่ปุ้ยก็มาแล้ว แม่ปุ้ยคนสวยก็มาแล้วต้องออกกล้องเยอะๆนะคะ
มาแล้วค่ะ ค่ะค่ะ
ไปนั่งหรือยังศาลา
เออนั่นแหละยูโรบอกให้ไปนั่งศาลาเออ
ก็ไปนั่ง <laughs> แล้วเอามีดมาทำอะไรล่ะคะ โอ้ย
มาสับอันนี้
เอาบอ <laughs> แม่กองท่านได้มาบ่สวัสดีค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวมานั่งศาลาแล้ว
บอ <laughs> แม่ปุ้ยกำลังมาเอ้ย บอ
กำลังมานะ FC
กำลังมา แม่แม่เพิ่นกำลังมา กินอะไรกับตัน
ไอติมครับพี่
วันนี้สีเหลืองเห็ดละโงก
ไม่กิน
พี่ลอมเลี้ยง
เป็นผู้หญิง
เออเห็ดละโงกสีเหลืองเห็ดละโงก
นี่อยู่นี่เห็นละงงเมิดแล้วแม่ นี่อยู่โพนนี่ล่ะ
เออนี่แม่เห็นอยู่แม่เบิ่งนะว่าก็ได้ใส่ได้ใส่อยู่
นี่ในนี่ล่ะ
แม่เบิ่งในคลิปอยู่
เออ <laughs> ในนี่ล่ะ
อันก็นึงก็มีอัน
ฮะ หือมันเกิดเองนะแม่
เห็นอยู่ในป่ามันก็ออกบ่
พูนอยู่พุ่นอยู่ของเขาเจ้า
หลายแล้วงามงามเห็นแต่ในคลิปแม่เห็นแต่ในคลิป
ค่ะ นี่แหละแถวนี่ล่ะเพิ่นบ่ได้เอาหัวเสื้อนะตะกี้มันก็เป็นป่าเฮ็ดว่าแม่นบ่อยู่นี่
จ้า แม่ เป็นป่าเห็ด
นี่มันก็ออกแถวโพนนี่ล่ะ
เออหลายเนาะเห็ดละโงกเหลืองเนาะ
เป็นโล2 โลพุ่น หลาย
มื้อแรกนะแม่เบิ่งมันสิมีรั้วออมมื้อนั้นน่ะมันเป็นรักรั้วออม
อ๋อ ตอนแรกอันนั้นน่ะพูนพูนพูนแม่เห็นนะอยู่พูน
ตัวมารำกับแม่ๆนะ
ของเขา
เฮ็ดละโงกเฮ็ดละโงกเห็นเฮ็ดละโงก
เนี่ยโอเห็นแล้วโอ้
เพิ่นเบิ่งคลิปเพิ่นเบิ่งคลิป
ในคลิป
ก็ FC
จ้าเบิ่งคลิปเห็นเฮ็ดละโงกออม
FC ทั้งนั้นเลย FC
อันนี้แม่ ตรงที่สามล้อจอดนะที่หนูเก็บไป้แกงตอนนั้นน่ะ
โอ แม่น่ะเห็นแต่ในคลิปเออนะลุงพลเฮ็ดละโงกออกเนาะว่าสิแหละ
เห็นละโงกเหลืองทั้งนั้นเลย
เห็นในคลิป
อันนั้นที่แม่เห็นนะเป็นอันนั้นนะอยู่พูน
แม่เห็นอีกบ่อีกมื้อนึงก็เห็นมีรั้วออมน่ะนะ
เออ ที่เขาเจ้าอ้อมน่ะนะ
อันนี้แหละ
มีรั้วน่ะนะ
มองอัน ลูกสาวพี่ที่มาทอดกฐินนะ
มาแล้ว
อันนี้แหละ
โอ้โห
ตารางนี่แหละเห็นไหม
เห็นน้าออดก็รีบ ยกมือเลยนะคะ
เห็นไหมมาเห็นไหมสีเหลืองทั้งทีมเลยนะจ๊ะ
เห็น ขอบคุณนะคะ ของฝากน้าออดเหรอ
ไหนล่ะอันนั้นคุณเฮา
เอามาทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวมันก็หนีบหรอก
อันนั้นเออ
ไม่กลัว
อันมาจอปักพาวไหม
โอ้ยน้าออดกลัวมันหนีบ
แล้วก็มีแต่
หนูไม่ไปโรงเรียนเหรอคะวันนี้นะ
วัน
วันเสาร์
วันนี้วันเสาร์เหรอ โอ้น้าออดนี่ไม่รู้วันเลยโอ้ยอีนางอ้วนก็มา
นี่
ไปรำญี่ปุ่นเสร็จแล้วบะ
อันเป็นอีหยังคะ
หมอภาพขอสีแดง
นะคะ แม่เพื่อนก็เตรียมตัวรำแล้วฮะนี่
ไม่ได้ดอกนั่นดอกนี้อยู่ในนั่นเนี่ย อันนี้น้อย
ใส่หันละใส่หันก็ได้
มาลัยเราใส่ตรงโอ้นี่ก็ได้
มาลัยก็ใส่ตรงไหนก็ได้ค่ะเออนั่นแหละตรงนั้นก็ได้
ตีเลยแม่ ตีเลยค่ะ
โอ้ยลอยได้นี่นะ
เก้าดอกแม่
ทูบอันนี้ก็มี ทูบติ๊ก
มีค่ะจุดได้ <laughs> วันนี้ฝนบ่ตก
เอาทูบอันนี้นะ เอาทูบอันนี้นะ ทูบเลขนี่ เอาอีหลีได้บ่ได้
นี่เจ๊เอามาอยู่นี่เอาไปเผาเจ้า
ย้อนเลยดิ
เอาเลยครับเสียงทายได้เลยครับ
อยู่ใน เอา
เสียงทายนั่นแหละเสียบตรงลูกมะพร้าวอะครับ
สิจะไม่เห็นเร็ว
ไม่แต่ลูกๆบ้านเฮาที่มัน
เออลูกบ้านเฮาละค่ะบ้านจะป่าเป็นเมื่อเลยดิ
แม่นบ่เอาลูกๆบ้านเฮาสั่นเฮาเอาของเฮา
ทำไมไม่มีไฟคะ
นี่บ่ ได้บ่ นี่สิเปิดไฟเด้
นั่นล่ะคนบ่มีไฟเบิ่งติล่ะ เพิ่นสิบอกว่าเพิ่นบ่ทันเบิดไฟเด้อไฟเพิ่นหลายอยู่
ทางนี้ก็มีนะ ที่จุดทางนี้ก็มี
นั่นเด้มีแล้วนั่นเด้
ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ แล้วระบบเบอร์ระบบเบอร์ระบบ ไม่จะได้ออกไปนะจ๊ะ จัดแถวจัดแถวลูกเลย ลูกจัดแถวค่ะ นับทำไม 15ค่ะ จัดออกไปเลย เห็นสีเหลืองเลยนับเอาไปเลย
ได้โชคสองใบ สามแถวสามแถว ก็ได้โชคสองใบสามแถว บ่ได้โชคสองใบ
10 นิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่ พ่อปาริจิตอุ้มชู ให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ